ครับสวัสดีครับ สบายดีนะครับ ก่อนอื่น มา ถามอะไรกันนิดนึงดีกว่ามาตอบปัญหากันดีกว่าสมมุติวันนี้ เป็นเหตุการณ์สมมุติไม่ต้องเอาจริงจังนะวันนี้ปิยบุตรกับปรินาไปศาลใครติดคุกครับ วันนี้สสเพื่อไทยกับสสพลังประชารัฐถูกกล่าวหาว่าโกงการเลือกตั้งใครถูกยุบพรรคครับ ทำไมเราถึงตอบคำถามพวกนี้ถูกโดยที่เราไม่เห็นด้วยซ้ำผมยังไม่ได้พูดด้วยซ้ำว่าปิยบุตรโดนข้อหาอะไรปรินาโดนข้อหาอะไรแต่ทุกคน ตอบได้ว่าใครต้องติดคุกใครต้องถูก ยุบพรรค แต่ว่ามันมีอาการป่วยบางอย่างหรือเปล่าคือที่เราไม่ต้องดูข้อเท็จจริงในคดีเลยเราไม่ต้องดูเลยเราแค่บอกชื่อเราแค่บอกสังกัดปุ๊บ เรารู้เลยใครต้องไปไหนใครเลี้ยวซ้ายใครเลี้ยวขวานะครับ เพราะฉะนั้นในวิกฤตการเมืองมหาวิกฤตที่เราเรียกมหาวิกฤตการเมืองที่เกิดขึ้นอยู่ตรงนี้ มันมีวิกฤตของกฎหมายกับวิกฤตของนักกฎหมายปนอยู่ด้วยแน่นอนนะครับ คือย้ำไว้ก่อน ปัจจุบันนี้เราอยู่ในรัฐบาลที่ผมยืนยันว่าในประวัติศาสตร์การเมืองไทยไม่เคยมีรัฐบาลไหนที่ถูกกฎหมายเท่ารัฐบาลนี้นะครับทุกอย่างทำตามกฎหมายหมดตัวเองทำตามกฎหมายถูกต้องทุกอย่างศาลก็ endorse ว่าถูกต้องนะครับรัฐบาลพูดทุกวันขอให้ประชาชนทุกคนเคารพกฎหมายถามว่ามีใครรู้สึกว่าชีวิตปลอดภัยขึ้นบ้าง มีใครรู้สึกว่า สบายใจได้รับความเป็นธรรมบ้าง นะครับ ถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันดีจริงทำไมเมื่อคืนต้องมีคนไปนอนอยู่ที่สน.ห้วยขวางนะครับทำไมต้องมีคนตามไปถึงศาลอาญาวันนี้นะครับเพราะฉะนั้น จริงๆวันนี้ที่พูดคือวิกฤตของกฎหมายเลยนะครับระบบที่เรามีอยู่ไม่ใช่ระบบของเหตุผลนะครับ มันเกิดจากการ เมื่อปี 40 เราเรียกเป็น The 40 Project ก็ได้เราสร้างรัฐธรรมนูญขึ้นมานะครับจะโชคดีหรือโชคร้ายเรามี ผู้นำขึ้นมาคุณทักษิณจากนั้นชนชั้นนำกลุ่มหนึ่งก็ตัดสินใจว่า 40 Project ไม่ใช่โปรเจกต์ที่ work อีกต่อไปดึงปลั๊กออกนะครับ โปรเจกต์มันก็ล้ม แต่วิธีการล้มเนี่ยสังเกตดูมันจะเป็นวิธีการสามประสานก็คือมวลชน ตุลาการและกองทัพ นะครับเราจะเห็น pattern นี้มาตลอดนะครับ มันเป็นกลยุทธ์สามขาแต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือมันมีการใช้กฎหมายเนี่ยในการทำลายประชาธิปไตยนะครับ จริงๆทุกคนมีภาพของกฎหมายไม่ตรงกันอันนี้เป็นเรื่องน่าสนใจนะครับถ้าถามมวลชนมีภาพหนึ่งของกฎหมายที่น่าสนใจมากตอนที่ยังเป็นม็อบอยู่ คำสั่งรัฐบาลหมดความชอบธรรมแล้วอะไรก็ กฎหมายที่หมดความชอบธรรมไม่ใช่กฎหมายเราไม่ขอ เชื่อฟังพอตัวเองชนะปุ๊บทุกคนต้องทำตามกฎหมายสิอย่าไปตั้งคำถามมากนะครับทุกคนก็ทำตามกฎหมายสินะครับ นักนิติศาสตร์นักกฎหมายก็ ผมคิดว่าเราก็มีภาพอย่างหนึ่งนะครับเรากำลังบังคับใช้กฎหมายเพื่อช่วยประเทศหรือว่าเพื่อทำรงความยุติธรรมนะแต่ผมคิดว่าคนที่ สำคัญที่สุดน่าสนใจที่สุดคือเผด็จการ ผมคิดว่าเผด็จการเป็นคนที่มีภาพมองเกี่ยวกับกฎหมายและนักกฎหมายได้ถูกต้องตรงกับความเป็นจริงมากที่สุดนะครับกฎหมายคืออะไรกฎหมายก็เป็นแค่เครื่องมืออันนึงมันไม่ใช่อะไรเลิศเลอที่มันวิเศษวิโสนะมันเป็นเครื่องมืออันนึงนักกฎหมายคืออะไรนักกฎหมายคือคนที่ก็หลอกใช้ได้อะจะด้วยอามิสสินจ้างหรือว่าจะมาเยินยอบอกว่ากำลังช่วยประเทศก็ตามแต่ว่าทั้งหมดนี้มันทำให้เกิด สภาพขึ้นว่า อย่างที่ผมเคยใช้คำว่าเป็นนิตินิยมล้นเกินนะครับ คือเป็นเราอยู่ในสภาพบ้านเมืองที่ กฎหมายเยอะเต็มไปหมดแล้วเราก็บอกให้ทุกคนทำตามกฎหมายนะครับแต่ว่ากฎหมายคืออะไรในความหมายของคนกลุ่มนี้กฎหมายมันเหลืออยู่เล็กนิดเดียวคืออะไร อะไรก็ตามที่ผู้มีอำนาจสั่ง ผู้มีอำนาจนี้อาจจะไม่ใช่รัฐบาลก็ได้นะวันนี้ต่อให้ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งเป็นรัฐบาลคุณก็ยังไม่ใช่ผู้มีอำนาจในบ้านเมืองอยู่ดีนะครับมันเคยเกิดสภาพนี้มาแล้วรัฐบาลก็บังคับใช้กฎหมายไม่ได้คนที่บังคับใช้กฎหมายเป็นผู้มีอำนาจต่างหากนะฮะ กฎหมายคืออะไรในรีจีมที่ผ่านมาเมื่อ 5-6 ปีที่ผ่านมามันคือเครื่องมือในการกำจัด ผู้เห็นต่างในการกำจัดศัตรูทางการเมืองนะครับ และมันคือเครื่องมือในการเสริมความชอบธรรมอำนาจผมจำได้นาทีแรกที่ผมตกใจมากรัฐประหารผมไม่ตกใจโอเคมันก็เศร้านิดหน่อยแต่ว่ามันคือ1ปีให้หลังจากนั้นตอนตุลาการคณะตุลาการรัฐธรรมนูญอ่านคำพิพากษาเรื่องยุบพรรคไทยรักไทยผมจำได้มันอ่านตั้งแต่บ่ายโมงอ่านเสร็จเกือบ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะครับ มัน1ปีให้หลังจากรัฐประหารแต่ผมคิดว่าวันนั้นเป็นวันที่ผมเข้าใจว่า ต่อไปการใช้กฎหมายจะมีปัญหาแน่ๆคือประเด็นสุดท้ายการบังคับใช้กฎหมายย้อนหลังเป็นโทษได้ไหมซึ่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าได้ซึ่งอันนี้มันหัก ความรู้ทั้งหมดที่เรียนมา ในคณะนิติศาสตร์นะครับ มันไม่บอกไม่ใช่โทษอาญาย้อนหลังได้ทั้งจริงๆเนี่ยโดย common sense เรารู้อยู่แล้วย้อนหลังเป็นโทษไม่ได้โอเคอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆแต่หลังจากวันนั้นเป็นวันที่ผมรู้สึกว่าวันนั้นเป็นวันที่รัฐประหารทำสำเร็จแล้วจริงๆนะครับไม่ใช่วันที่ไปยึดอำนาจหรือตั้งรัฐบาลแต่คือวันที่ระบบตุลาการเนี่ยยอมศิโรราบให้กับ อำนาจตามอำเภอใจและหลังจากวันนั้น ต้องเรียกว่าลงเหวนะครับเราเห็นตัวอย่างมาตลอดคดียุบพรรคต่างๆคดี ปราสาทพระวิหารมีเรื่องอื้อฉาวเรื่องของการเปลี่ยนองค์คณะกลายเป็นเรื่องต้องขึ้นไปปปช.นะครับมีเรื่องของการทะเลาะกันในนักนิติศาสตร์จริงๆเรื่องไหนตรวจสอบได้ตรวจสอบไม่ได้อันนี้มันเป็นเรื่องทางเทคนิคแต่ว่าเราพูดไว้นะครับ ยอมถึงขนาดว่าศาลรัฐธรรมนูญเราพูดศาลรัฐธรรมนูญก่อนเพราะว่ามัน มีสปอตไลท์เยอะศาลรัฐธรรมนูญยอมแหกรัฐธรรมนูญนะครับ ผู้ใดล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยมีสิทธิ์ร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยให้อัยการสูงสุดเป็นผู้กลั่นกรองแต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญอยู่ดีๆกับแนวทางตัวเองบอกเรื่องนี้เร่งด่วนต้องรับเอาไว้พิจารณานะครับอันนี้คือเคสการแก้ไขรัฐธรรมนูญในสมัยคุณยิ่งลักษณ์เพราะพอถูกจี้มากๆประธานศาลก็บอกว่าให้ไปดูตัวร่างภาษาอังกฤษซึ่งมันไม่มีนะครับคือถ้าเป็นบ้านอื่นเมืองอื่นที่ จะเรียกว่าไง เรามีความกล้าหน่อยเราก็คงต้องบอกว่าศาลประธานศาล unfit นะครับคือไม่สามารถเป็นประธานต่อได้แล้วด้วยความรู้ความสามารถคงต้องถอดถอนแต่พอดีเป็นประเทศไทยก็ไม่เป็นไรมันก็เป็นแค่โจ๊กแต่มันเป็นโจ๊กที่ซีเรียสนะครับไปดูได้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เขียนไว้ว่าถ้าเกิดผู้ใดจะร้องในมาตรานี้เนี่ยจะต้องให้อัยการสูงสุดกลั่นกรองแล้วถ้าอัยการสูงสุดไม่สั่งฟ้องในกี่วัน ถึงจะฟ้องตรงได้อันนี้ผมคิดว่าเป็นการสารภาพบาปหรือเป็นการตบหน้าศาลรัฐธรรมนูญด้วยซ้ำนะครับว่าคราวที่แล้วเนี่ยเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยจริงๆคุณตัดสินผิดคุณอยู่ดีๆคุณไปเบ่งมีอำนาจในสิ่งที่ตัวเองไม่มี ครับ อันนี้ไม่ต้องพูดนะฮะ แล้วไม่ใช่แค่ศาลนะครับไปดูด้านอื่นบิดเบี้ยวกันไปหมด ทุกวันนี้เป็นเรื่องน่ารำคาญมากนะครับตำรวจอัยการอะไรก็ตามนะครับทุกวันนี้มีการชุมนุม เราก็จะเห็นผู้ชุมนุมก็จะถูกกฎหมายเล็กๆน้อยๆกันคนละข้อ2ข้อนะครับถูกพรบความสะอาดไปติดโพสต์อิทบ้างไปใช้เครื่องเสียงบ้าง คือมันมีอะไรเล็กๆน้อยๆซึ่งผมคิดว่า มันดูเหมือนได้ทำรงความชอบโดยกฎหมายไว้ว่าจริงๆการชุมนุมต้องทำให้ถูกต้องทุกอย่างมีเทศบัญญัติเล็กๆน้อยๆเสียงดังไม่ได้ทิ้งขยะไม่ได้ แต่ทั้งหมดนี้มันยิ่งทำให้คนส่วนใหญ่รู้สึกว่ากฎหมายไม่ใช่อะไรหรอกกฎหมายคืออะไรกฎหมายคือเครื่องมือในการรังแกคนนะชุมนุมกัน2กลุ่มกลุ่มนี้ถ้าเกิดถูกใจไม่เป็นไรกลุ่มนี้ผิดได้หมด ชุมนุมเสียงดังชุมนุมทิ้งขยะชุมนุมแล้วเลอะเทอะนะครับเมื่อวานถ้าไปดูข้อหาที่ทนายอานนท์โดนไป8ข้อหาไม่มีข้อหาไหนที่เป็นความผิดจริงๆที่เขาอยากจัดการทนายอานนท์เลย ทั้ง8ข้อหาคือความผิดอะไร กูไม่ชอบมึงนะครับจะไปเปิดตำราอะไรก็ได้กฎหมายไทยมีอยู่600กว่าฉบับเปิดเข้ามันต้องผิดอะไรก็สักอย่างแหละเอาพูดจริงๆนะครับแล้วก็เอามาแกล้งกันนะ แล้วถามว่าผู้พิพากษาที่เขาไปใช้ระบบนี้ นักกฎหมายที่เขาไปใช้ระบบนี้ มันทำให้วิชาชีพตัวเองมันทำให้สถาบันหรือระบบนี้มันน่าเชื่อถือขึ้นหรอ นะครับ แต่ผมบอกให้ว่ารัฐประหารครั้งที่ผ่านมาเป็นรัฐประหารที่ใช้กฎหมายหนักหน่วงมากนะครับสังเกตดูการจับคนเข้าไปในค่ายเนี่ยมันมีกฎหมายรองรับก่อนออกต้องมีการเซ็นว่าไม่ได้ถูกทรมาน ก่อนออกมีการเซ็นว่าจะไม่เคลื่อนไหวอีกนี่มัน concept เรื่องสัญญาแล้วอย่ามาพูดว่าการทรมานหรืออะไรเป็นเรื่องนอกกฎหมายถามเพราะว่า นอกกฎหมายไม่นอกกฎหมายลองถามดูว่าถ้าวันนี้ถ้าเกิดมีปัญหาแล้วฝ่ายความมั่นคงเอาไอ้ใบที่เซ็นไปให้ศาลแล้วบอกว่าเนี่ยเขาแหกไอ้ใบเนี้ยถามว่าศาล endorse ให้ไหมผมเชื่อว่าศาล ยืนยันความชอบด้วยกฎหมายของเอกสารฉบับนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่า ถูกทรมานหรือไม่ถูกทรมานไม่รู้แต่ว่าตอนก่อนออกคุณเซ็นไปแล้วว่าคุณไม่ได้ถูกทรมานคุณมีความสุขดีในค่ายแล้วคุณจะไม่ยุ่งกับการเมืองอีกแล้วถามว่าเอกสารฉบับนี้ เอาไปใช้บังคับในทางกฎหมายได้ไหมผมเชื่อว่าถ้าขึ้นศาล ศาลไม่เถียงความชอบด้วยกฎหมายของเอกสารฉบับนี้นะครับ เพราะฉะนั้นภาพรวมมันไม่มีมาตรฐานแล้วผมไม่แน่ใจว่าเราอยากไปกันถึงไหนนะครับแล้วอาจจะบอกเราอยากจะจำกัดเอาไว้แค่วงการเมืองมีคดีพิเศษไม่กี่คดีคนไม่กี่กลุ่มที่จัดการแล้วถามจริงๆว่ามันกันได้หรอพอคุณเริ่มใช้กฎหมายสเปะสปะเนี่ยมันไม่ใช่แค่คน ตัวหัวใหญ่แต่ว่าคดีเล็กคดีน้อยความเชื่อถือมันก็ตกต่ำนะครับที่ร้ายแรงที่สุดคือพอคุณกลายเป็นอภิสิทธิ์ชนในระบบนี้ที่จะตัดสินยังไงก็ได้คุณรู้ว่าอำนาจอยู่ข้างคุณคุณไม่ได้ทำหน้าที่ check and balance แล้วเนี่ยมันกระทบไปถึงแม้กระทั่งความประพฤติส่วนตัวคุณจะเห็นมันกลายเป็นเรื่องอื้อฉาวไปในช่วงหลังๆเป็นเรื่องส่วนตัวไปแล้วเป็นบ้านพักป่าแหว่งเป็นเรื่องของละเมิดอำนาจศาลเป็นเรื่องของการขึ้นเบี้ยประชุมนะครับอันนี้เป็นอาการป่วยของวิกฤตกฎหมายและนักกฎหมาย ในมหาวิกฤตครั้งนี้โดยปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ แต่จะออกจากวิกฤตยังไงอันนี้มันเป็นเรื่อง รัฐธรรมนูญเป็นทางออกหนึ่งแต่มันไม่ใช่ทั้งหมดคุณคิดหรอว่าถ้าวันนี้มีรัฐธรรมนูญใหม่เกิดขึ้นปุ๊บตำรวจทุกคน วางคดีลงทันทีบอกขอโทษนะคราวที่แล้ว5 ปีที่ผ่านมาที่ไปเยี่ยมบ้านที่มาอัดเทปการเสวนาทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะรัฐธรรมนูญตอนนั้นมันไม่ดีนะครับ ไปดูเอาง่ายๆ ขนาดกฎกระทรวงเรื่องทรงผมเปลี่ยนแล้วครูยังไม่ยอมเปลี่ยนเรื่องทรงผมเลยเพราะฉะนั้นคุณคิดว่าตำรวจทหารฝ่ายความมั่นคงรวมทั้งนักกฎหมายเนี่ยถ้าเปลี่ยนรัฐธรรมนูญแล้วขอโทษนะพรุ่งนี้จะใช้กฎหมายอย่างถูกต้องเป็นธรรมแล้ว เป็นไปไม่ได้พูดจริง มันมีอะไรบางอย่างมากกว่ากฎหมาย ไม่ได้บอกว่าต้องไม่แก้รัฐธรรมนูญนะรัฐธรรมนูญต้องเดินหน้าแต่ว่าเราต้องคิดอย่างอื่นเพิ่มด้วยนะครับ อย่างน้อยๆที่สุดผมคิดว่าเราต้องคิดแล้วแหละว่าการบัญญัติอะไรให้เป็นโทษในทางกฎหมายใส่เข้าไปในรัฐธรรมนูญใส่ไปในกฎหมายต่างๆเนี่ยอะไรที่มันควรจะเป็นโทษอาญาอะไรที่มันเป็นเรื่องของการเมืองที่เราต้องลดขอบเขตของกฎหมายลง ปัจจุบันนี้มันกลายเป็นว่าถ้าผิดการเมืองปุ๊บเดี๋ยวมีคดีอาญาตามต่อมาอีกนะครับยุบพรรคเสร็จส่งปปช.ปปช.ไปฟ้องคดีอาญาต่อทั้งที่จริงๆเนี่ย มันอาจจะกลับหัวกลับหางกันด้วยซ้ำถ้าในทางกฎหมายเราเรียนมานิติศาสตร์แล้วบอกอาญาคือมาตรฐานการพิสูจน์สูงสุดเข้มข้นที่สุดแต่ว่าปัจจุบันนี้กลายเป็นว่าตัดสินคดีทางการเมืองก่อนเสร็จแล้วค่อยลงโทษทางอาญาเป็นไปได้ไหมว่าในรัฐธรรมนูญใหม่ในการร่างอะไรใหม่เนี่ย เราลดลงอะไรที่เป็นเรื่องการเมืองเช่น ไม่มีคุณสมบัติขาดคุณสมบัติหรือทำผิดในเรื่องทางการเมืองนี่เป็นเรื่องกระบวนการระหว่างรัฐสภากับฝ่ายบริหารเนี่ย มันไม่ต้องเป็นความผิดทางอาญาอีกต่อไปนะครับความผิดไหนเป็นความผิดจริยธรรมมีการลงโทษโดยเฉพาะของมัน เฉพาะเรื่องที่มันเป็นเรื่องอาญาที่เป็นเรื่องยอมไม่ได้จริงถึงจะเป็นความผิดทางกฎหมายนะครับ อันนี้มันคงเป็นเรื่องที่เราต้องฝากไว้ให้คิด อย่างที่สองคือผู้ใช้กฎหมายเองต้องยอมรับแล้วถ้าเกิดคุณดูไม่หลอกตัวเองทุกวันนี้มองไปรอบๆมันไปต่อไม่ไหวแล้วต้นทุนหมดแล้วนะครับทุกวันนี้คือเดอะแบกนะครับเมื่อวานเป็นเดอะลากตำรวจลากสองแขนอานนท์ไปนะฮะคือมันไปต่อไม่ได้แล้วอะนะครับทุกวันนี้ผมคิดว่าเมื่อวานวันละพีแต่ผมถามว่า ตอนเช้าทุกคนบริสุทธิ์ยุติธรรมบริสุทธิ์ยุติธรรมไปวางพวงมาลาตอน4 ทุ่มศาลบอกไม่ไหวแล้วแบกไม่ไหวแล้วกลับไป8 โมงเช้าตำรวจเอามาส่งศาลใหม่ผมคิดว่า เครดิตมันหมดแล้วแหละคุณต้องไม่หลอกตัวเองอะ คุณกลับมาใช้กฎหมายให้เป็นกฎหมายได้ไหม นะครับ คุณ คือบ้านเรา บ้าเรื่องกฎหมายอยากไปออกไปเขียนคำว่านิติธรรมไว้ในรัฐธรรมนูญไปออกพรบโน้ตส่งเสริมกิจการบ้านเมืองอันดี ที่เราไม่เคยมีเลยคืออยู่ดีๆศาลตัดสินออกมาคำพิพากษาหนึ่งว่ารัฐประหารคำสั่งรัฐประหารไม่ใช่กฎหมายรัฐประหารไม่ชอบธรรม ถ้าเราได้คำพิพากษานี้แม้ครั้งเดียว พลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินนะครับวัฒนธรรมเรื่องความรับผิดรับชอบ culture of accountability เกิดขึ้นทันที แล้วผมเชื่อว่ามันจะ ทำให้ส่งผลกระทบที่ รุนแรงและกว้างขวางยิ่งกว่าการร่างรัฐธรรมนูญใหม่หรือไปออกกฎหมายสัก100 ฉบับนะครับ ซึ่ง culture of accountability เป็นเรื่องสำคัญ ผมคิดว่าในระยะยาวที่สุดถ้าเราผ่านมหาวิกฤตนี้ไปได้เนี่ยมันยังมีเรื่องระยะยาวที่ระบบกฎหมายและนักกฎหมายต้องทำอีกเยอะ ต้อง พูดง่ายๆมันต้องมีการสะสางบัญชีแหละ 5-6 ปีที่ผ่านมามีใครทำอะไรไว้บ้างนะครับ ซึ่ง ความยุติธรรมในระยะเปลี่ยนผ่านอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันไม่มีสักทีเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนผ่านไม่สุดแล้วการเปลี่ยนผ่านมันก็ไม่ยั่งยืนนะซึ่งอันนี้จะเป็นประสบการณ์ที่เจ็บปวดของทุกคนที่เกี่ยวข้อง นะครับ คนที่ เราต้องยอมรับแล้วมันต้องใช้ความรู้ทางกฎหมายสูงแล้วมันต้องใช้ ความเป็นมืออาชีพแล้วก็ ความจริยธรรมหรือหลักการตัวเองสูงนะ คุณต้องยอมพูดว่าคำพิพากษาที่ผ่านมาในรอบ 6-7 ปีที่ผ่านมามีคำพิพากษาไหนที่มันใช้ไม่ได้มันตัดสินไปแล้วแต่ว่ามันไม่ใช่การพิจารณาคดีที่ถูกต้องเป็นธรรม คนที่เคยหลุดต้องเอากลับมาลงโทษใหม่คนที่เคยถูกลงโทษต้องถูกเยียวยาอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้มันทำไม่ได้เลยนะถ้าเกิดวันนี้เราไม่แก้วัฒนธรรมของนักกฎหมายวัฒนธรรมการใช้กฎหมายของประเทศไทยถ้าเรายังถ้านักกฎหมายเรายัง ยังไปกับผู้มีอำนาจอยู่พยายามไม่คิดอะไรมากแล้วก็อยู่อย่างปลอดภัยอยู่ในวงของตัวเองโดยที่พยายามไม่รู้ว่าหมายที่เซ็นออกไปจริงๆเป็นหมายที่เอาไว้กลั่นแกล้งคนไม่พยายามจะรู้ว่ามีความผิดปกติที่ตัวเองต้องมาพิจารณาฝากขังตอน 3 ทุ่ม 4 ทุ่มถ้าอย่างนั้นเราไปไม่ได้นะ คำนิติศาสตร์มีคำหนึ่งเป็นสุภาษิตบอกว่าจงประสิทธิ์ประสาทความยุติธรรมแม้ฟ้าถล่ม แปลว่าอะไร มันอาจจะแปลว่าให้ยึดมั่นในหลักการที่ถูกต้องของตัวเองโดยไม่สนเสียงของเสียงนกเสียงกาก็ได้แต่มันอาจจะแปลในแง่ร้ายมันทำให้คุณกลายเป็นคนมีทิฏฐิที่ไม่ฟังอะไรเลยแม้คนอื่นเขาจะก่นด่าทั้งแผ่นดินก็ตามนะ ผมคิดว่าวันนี้ฟ้ามันถล่มลงมาแล้วและสังคมไทย ก็ไม่มีความยุติธรรมด้วยขอบคุณมากครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ